ครับผมคณินรุตนะครับพลคำนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมอบรมนะครับ โครงการ1นำ2นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ เชื่อว่า โครงการนี้ที่จะสามารถที่จะทำให้คนได้รับความรอดนะครับ ในการที่เราจะ ใช้เป็นภาคปฏิบัติและการลงพื้นที่นะครับ ในการประกาศพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ที่จะไปถึงทุกชุมชนทุกหมู่บ้าน แล้วก็ให้เขาได้รับความรอด ผ่านโครงการ1นำ2ซึ่งการอบรมในครั้งนี้นะครับ เป็น ความ ดีใจนะครับที่ ได้มาร่วมอบรม แล้วก็ได้นำ พี่น้องนะครับ บางส่วนได้มารับความรู้นะครับ เพื่อจะผลักดันให้เขามีพลังมีหัวใจในการที่จะไปประกาศและเป็นพรต่อ คนที่รู้จักแล้วก็คนที่ อยู่ใกล้ชิดให้เขาได้รับความรอดนะครับ ก็เชื่อว่านะครับโครงการนี้เมื่อเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือในทุกพื้นที่ในอำเภอที่เราอยู่นั้นนะครับ ที่นั่นเชื่อว่าจะเห็นถึงแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ แล้วก็ผู้คนมากมายจะได้รับความรอดผ่านการประกาศโครงการ1นำ2นี้ครับผมครับ